วันนี้เราจะพาไปชมนะครับรถสวยๆหล่อแค่ไหนใส่ลายอะไรนะครับรายละเอียดเป็นยังไงบ้างตามชมกันครับ
บี บี เจ Big Bojo motherfucker B O the C O the Bofo motherfucker
SRK Speed Fast Ball Win Motherfucker
รถใครเนี่ยโตโต้รถใครเสียหลง
รถเสียหลง บอวินหนึ่งจุดเก้า
หนึ่ง อ่าหนึ่งจุดเก้านะฮะหนึ่งจุดเก้า
อ่าตัวสูงนะครับสี่ประตู
เบื่อแล้วรองเท้าเก่า
ใช่ครับผม
วันนี้จะมา
ก็จะมาเปลี่ยนจัดรองเท้าคู่ใหม่ไป เดี๋ยวเป็นล้ออะไรยังไม่บอก
เอ่อ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าวัยรุ่น
อ่ะตามไปดูครับว่ารถเสียหลงจะหล่อแค่ไหนนะครับกับรองเท้าใหม่
I'm in the big leagues. Told her don't miss me. Ballin' like Houston. Ayy, feeling like Whitney. I need a bag, bruh. Send it through quickly. I'm making his dog. Like I'm in the big leagues. Told him that I gotta go, dog. I'm riding the road, y'all. I think that I'm back in my bag now. So I need that go, y'all. Got hits when they throwing the fastball. Just too quick for it. Peeling off like the whip orange. Seen it.
ครับเสร็จแล้วนะครับรถเสียหลงหล่อไม่หล่อไปชมกันครับวัยรุ่นตามมาดูครับ โอ้โห เงาเว็บ โอ้โหเสียหลงเป็นไงถูกใจไหม
เป็นไงครับเสี่ยหลง
หล่อถูกใจมากเลยครับ
สอถูกใจมากเลยนะตัวนี้ล้ออะไรโต้
ฟาสเก้าดีครับ
ออฟสองชั้น
Make in Thailand
อ่าปั๊มหลังการันตีนะครับ
โอ้โห เงา เงามากอ่ะ
โอ้สุดยอดออฟลึกมากล้อหลังนี่ยิ่งลึกเลยนะครับ ตัวนี้เก้าครึ่งสิบครึ่งนะครับ ฟาสเก้าดีนะครับ
นี่ครับ
นี่ออฟสองชั้นนะครับ โอ้โหรถเสียหลงบ่อวินนะครับส่งงานเรียบร้อยนะวัยรุ่นเดี๋ยวไป rolling พาเสียหลงไป rolling หน่อย
โอเค จัดไป
เอาสามเกียร์เลย
จัดไป
จัดไป โอเคเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหา
ปล่อยมือหวีผมได้เลยไหม
ปล่อยมือวีผมได้เลย
ขับปล่อยมือหวีผมได้เลยนะ
ได้เลย
สำหรับลูกค้านะครับที่มาเปลี่ยนแม็กที่เรานะเปลี่ยนล้อยางนะครับถ้าเปลี่ยนไปแล้วมีปัญหาขับพวงมาลัยสั่นหรือว่ามีปัญหากับการที่ เราได้ทำไปนะครับ
ครับผม
เรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะ
ใช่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 ครับผม
นะโตโต้
ล้อตัวนี้ก็จะเป็นฟาสเก้า ดี นะครับ
ฟาสเก้าดี
ครับผม สเปค
ยางเป็นอ่าสเปคหน้าเท่าไหร่ครับ
อ่า เป็นขอบ สิบแปด นะครับ ห้า รูนะครับ เป็นขนาด เก้าจุดห้า
ออฟเซ็ตเท่าไหร่
ออฟเซ็ต ยี่สิบสอง ครับ ข้างหน้านะครับ ยางใช้เป็น สองหกห้า สามห้า สิบแปด ซูแม็กนะครับ
แล้วก็ล้อหลัง
ล้อหลังเป็นสเปค สิบจุดห้า นะครับ
ล้อหลัง สิบจุดห้า
อ่า
แล้วยางกว้างเท่าไหร่ครับ
อ่า อ่า สเปคยางเป็น สามหนึ่งห้า สามสิบ สิบแปด นะครับ
แล้วล้อยางนะครับตัวนี้เรารับประกันให้ด้วยนะครับทั้งแม็กทั้งยางนะครับ ล้อของฟ้า ที อาร์ เอ็ม นะครับเคลมอุบัติเหตุ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อ
อ่าไม่ต้องจ่ายเต็มรับประกันนะครับอ่านี้รับประกันโคตรเฉียบนะครับบอกเลยแล้วก็
รับประกัน อ่ารับประกันอย่างนั้นเลย
ยางนะครับก็ รับประกันคุณภาพนะครับหนึ่งปีนะครับอ่าแล้วก็มีปัญหาอะไรก็เข้ามานะครับที่ร้านนะครับเราให้ราคาพิเศษแน่นอนสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่านะครับมีปัญหาเราดูแลหลังการขายตลอดอายุการใช้งานนะครับห้ามลืม
ครับ ครับ
จำ step นี้ไว้เลยว่าดูแลหลังการขายตลอดอายุการใช้งานเรามาต่อกันด้วยทรงนะครับทรงนี้
ครับผม
เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัวสูงนะ
ใช่ครับ
ทำการย้ายแหนบหน้าหลัง
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ย้ายแหนบหน้าหลัง
เริ่มต้นที่
จำจำไม่ได้โดนตบนะ
สี่พันห้าร้อย บาทครับ
หลังอย่างเดียว
ใช่ หลังอย่างเดียว
ถ้ามีสตั๊ดแล้ว ห้าพันห้าร้อย
ใช่
ห้าพันห้าร้อย นะครับแล้วก็เราดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ
ใช่ครับ
เพลางัดล้อเดินหน้าหรือ
ทุกอย่างเลย
มีปัญหา
ใช่
เรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะอ่าแล้วอย่างนี้ทรง
ใช่ครับ ใช่
step นี้เขาเรียกทรงอะไร
ทรงหมอบ
หมอบ
แล้วเฮียทรงอะไร
กูทรง A
แล้วผมอ่ะ
ทรง B
บีอะไร
B เหิน
ฮะ
B เหินนะรู้จักป่ะ
บีเหรอ
อย่าผัวนะ B เหินน่ะเบิร์น
โอ้โห จบเลย
จบเลย
หมดเลย
หมดเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบรถซิ่งอยากหล่อแบบนี้นะครับเข้ามาได้นะครับที่ SRK บ่อวินนะครับเราก็
ครับ
คันไหนหล่อๆหรือว่ามีเวลาให้เรานะครับเราจะทำ ลง YouTube ให้ทุกคนได้ชมนะครับ
ครับ
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากตัดตะไคร้ให้ด้วยนะ
Subscribe
ตัดตะไคร้
โอ้โห
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe อ่า
กดกระดิ่งให้ด้วยครับ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะครับกิ้ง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 ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ